มาดูจังหวะนี้เบคแฮมเบิลมา 1-2 แล้วหลุดแล้วครับจังหวะนี้เอโต้ใส่ขวาดิมนิ่ม มาอีกจังหวะเมสซี่ตัดได้แล้วแทงด้วยขวาโอ้โหหลุดเฉยเลยทุกคนแตะหนึ่งทีโอ้โหวิ่งโคตรเร็วแล้วนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะเบิ้ลเข้ากลางมาแล้วเมสซี่แทงอีกหนึ่งครั้งโอ้โหเอโต้หลุดแล้ววิ่งยังไงก็ไม่ทันทุกคนแล้วธรรมทัศน์และป่านนิ่มนิ่ม
เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแต่งแผนบวกกับจัดทีม 4-3-1-2 นะทุกคนนะเป็นสไตล์ Long Ball Counter นะก็เป็นแผนที่ทุกคนเห็นอยู่ต่อไปนี้เลยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 300 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะก็ไปดูวิธีการจัดแผนแต่งแผนก็ได้เลยนะทุกคนก็ก่อนที่เราจะแต่งแผนนั้นให้เราไปเลือกแผน standard มาก่อนนะทุกคนนะเป็นแผน 4-3-1-2 นะแล้วให้เราขยับแค่ CMF 2 ตัวเข้ามาใกล้ DMF ประมาณนี้นะทุกคนนะไม่ต้องขยับตรงอื่นเลยนะทุกคนนะขยับแค่ตำแหน่ง 2 ตำแหน่งนี้แค่นั้นเองนะขยับ CMF ขยับเข้ามาให้มันใกล้ๆกับ DMF ของเรานะจะทำให้กองกลางเราแน่นขึ้นแล้วก็เวลาสวนกลับนั้นมันจะแบบต่อบอลได้ไหลลื่นยิ่งขึ้นนะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับการแต่งแผนนี้นะก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะทุกคนนะส่วนการจัดทีมก็จะใช้เป็นคู่เซนเตอร์เป็น The Destroyer แล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นเกมรับแล้วก็กองกลาง CMF ก็ใช้เป็น box to box ก็ได้แล้วก็ DMF ใช้เป็น Anchorman นะทุกคน MF แนะนำให้เป็น Hole Player นะทุกคนนะแต่ว่าผมเอาเมสซี่มามันเป็นสไตล์ Deep Lying Forward นะกองหน้าก็ใช้ Goal Poacher 2ตัวก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ไม่ตายตัวนะก็มาดูกันในเกมเลยครับว่าถ้าเราเอาไปลง rank แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลย อันดับแรกผมก็จะ draft ตัวกันก่อนนะทุกคนนะแล้วก็ค้นหาเจอแล้วนะก็ตั้ง deep line ไว้ให้เวียร่าตัวหนึ่งก็แล้วกันนะถ้ากองหน้าเขามีตัวเดียวนะทุกคน มาดูกันเลยครับว่าจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดสักแค่ไหนก็มาดูกันเลยครับ มาทุกคน เริ่มเกมแล้วนะไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะทุกคนนะก็ดูไปพร้อมๆกันเลยนะมา เริ่มเกมแล้วอารอนวันบิสก้าเข้ากลางมารูเบนเนเวสโดนฉกไว้โดยเมสซี่ตัดบอลลูกนี้แล้วแทงเร็วเลยโอ้โหเห็นไหมทุกคนหลุดแล้วครับโอ้โห กองหน้าที่มีความเร็วนี้มันนิ่มนิ่ม โอ้โห นี่แหละทุกคนผมแนะนำให้เป็นแบบ goal poacher ที่มีความเร็วสูงๆนะทุกคนสัก2ตัวนะเป็นหน้าคู่นะจะทำให้เราหลุดง่ายยิ่งขึ้นนะทุกคนนะเพราะว่าแบบ แผนนี้รู้สึกว่ามันจะหลุดง่ายยิ่งขึ้นแล้วกลางเรามันก็แน่นนะโอ้โหทำอะไรวะชาบี้ มายังไง เข้ากลางมาโดนดักอีกไหมเกือบดักได้ว่ะทุกคนดักได้อีกแล้ว มาจุดไหลมาโอ้โห โดนเขาดักดื้อๆเลยเมื่อกี้นะยิงติด แล้วโขกขึ้นหลัง มาที่ชไมเคิล ชไมเคิลยัดออกมาแล้วโขกหนึ่งทีแล้วแทงเร็วจูดโอ้โหแทงไม่ดีเลยทุกคนลูกนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรมาพักอกได้คืนมา แล้วเบิร์นเร็ว เกือบได้ว่ะทุกคนเมื่อกี้นะ ยังไงเมสซี่เข้ากลางมาแล้วโดนดักไว้ได้ ชาบี้โอ้โหก็ยังให้เขาโอ้โหยิงลูกนี้ เกือบหายทุกคน โอ้โหบอลต่อหน้าตัวเองมันไม่ส่งให้ผมเลยว่ะทุกคนเมื่อกี้นะ เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นะแล้วหลุดด้วยนะทุกคนเมื่อกี้นะถ้าเขายิงปั่นดีๆนี่หายแน่นอนนะเมื่อกี้ทุกคน มาดูกันต่อ เนเวสเปิดมาก็โขกโอ้โห หายเลยลูกนี้นะป้องกันไม่ได้เลยว่ะทุกคนสูงเกินไปนะเมื่อกี้นะคนที่โขกนะเราก็เลยโขกไม่ได้ว่ะ มา1-1แล้วว่ะทุกคนมันเริ่มจะมันขึ้นมาแล้วแทงเกือบหลุดแล้วเฮอร์นันเดสไหลเข้ากลางมาเจอราร์ดออกมาที่เดอะบอยไหลเข้ากลางมาโดน ชกไว้ ยังไงชาบี้โอ้โหไม่ถึง ออกมาริมเส้นเดอะบอยไหลมาให้เพื่อนเมสซี่เมสซี่หันหลังส่งไม่เป็นไรแต่ยังดักได้อยู่คืนมาตอกส้นมาให้เพื่อนโอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคนติดเนเวสว่ะ ยังไงมาแล้ว โดนดักไว้ได้หัวทิ่มเลยครับเมื่อกี้นะมาชาบี้แล้วแทงเร็วโอ้โหลุยแล้วทุกคนดูไหลมาที่เอโต จูแทงลูกนี้หายเลยนะทุกคนนะเห็นไหมเวลาเราแบบตัดบอลได้แล้วกองหน้าเรามันจะวิ่งรอดีมากๆนะทุกคนนะก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้แต่งตามกันดูได้นะแผนนี้นะมาสำหรับใครที่ชอบเล่นหน้าคู่นะทุกคนผมแนะนำเลยนะแผนนี้นะ มา เบิร์นเข้ากลางมาที่ริวเนลเมสซี่แล้วแทงอีกหนึ่งครั้งโอ้โหไปแล้วทุกคนแล้วชิปมาเอ็มบัปเป้นิ่มนิ่ม โอ้โห2 เม็ดติดต่อกันเลยนะทุกคนนะก็ถือว่าโหดเลยนะเวลาเราสวนกลับเร็วนะทุกคน มาดูกันต่อตอนนี้เราก็นำไปแล้วส่งไม่ดีแล้วรอ ว่าจะรอให้มันวิ่งแล้วแทงนะเมื่อกี้นะทุกคนแต่ยังไงยังได้อยู่ไหมโอ้โหไม่ถึง เข้ากลางมาที่เจอราร์ดออกมาที่เควินเดอะบอยเข้ากลางมาที่เมสซี่แทงเร็วไม่ถึงซิว่า ไหลเข้ากลางมา นี่แหละพิงไว้โอ้โหแข็งไม่ได้ว่ะทุกคนแล้วโดนแทงมาลูกนี้ยังตามสกัดไว้ได้อยู่ไหลมาที่จูดเบิร์นมาที่วิลเนลเมสซี่เห็นช่องว่างแล้วไหลมาที่คิลิยันเอ็มบัปเป้เข้ากลางมาขวาโล่งว่ะทุกคนชาบี้ซัดลูกนี้โอ้โห ยังติดเซฟ
Qué buen intento, pero algo desviado.
อยู่ นะเมื่อกี้นะโอ้โหเล็งไปเสาแรกแต่มันยิงตรงตัวประตูเลยว่ะทุกคนโอ้โหอะไรวะเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะ มาดูกันต่อลูเนลเมสซี่เปิดมาโค้งนี้ไม่ทันว่ะทุกคน เกือบได้แล้วนะ ลูกนี้นะ
Es lo que pasa cuando no atacás de forma ordenada.
เข้าชาร์จสวยแล้วแต่ว่าเข้าชาร์จช้าไปนิดหนึ่งนะเมื่อกี้นะก็เลยไม่ได้เลยว่ะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะมาดูกันต่อตอนนี้เราก็นำอยู่นะทุกคนเราไม่ต้องรีบนะเบิ้ลมา
Xabi Alonso.
ชาบีเบิ้ลมาแล้วไหลต่อมาที่พระเบ้เบิ้ลเข้ากลางมาโอ้โหไม่ถึงเมสซี่ว่ะ
Intercepta y se queda con la pelota.
แต่ก็ยังดักได้อยู่ขึ้นหลังมาตุลามชิปมาเบิ้ลวันทูกับตุลามโอ้โหไม่ถึง
Sí, excelente anticipo.
แต่ก็ยังไงยังได้ไหมยังได้อยู่เบิ้ลเข้ากลางมาเบิ้ลหนึ่งทีแล้วจุดไม่ถึงอีกแล้วทุกคนหมดเวลา
Se ha terminado la primera parte, final de los primeros
ครึ่งแรกไปแล้วนะโอ้โห ก็ถือว่าเรายังได้บุกยับยับอยู่นะทุกคนนะ
45 minutos. Manchester United sacó una buena ventaja en la primera mitad
ถือว่าสูสีเลยนะทุกคน ครึ่งแรกนะ เราก็จะเปลี่ยนเอา
y se va al descanso
box to box เข้ามาสักหน่อยนะ
2 goles arriba. Estuvieron sólidos en lo colectivo
จากจูดเอามาเป็น box to box ก็แล้วกันนะ
y contundentes en el arco rival.
เราไม่ต้องซีเรียสเรื่อง การจัดตัวผู้เล่นนะทุกคนนะเรา
Si mantienen este nivel, no creo que pasen sobresaltos.
จัดให้มันเข้ามือที่สุดแค่นั้นเท่าที่ตัวเราจะมีก็พอนะทุกคนนะมา
2 goles abajo. El equipo se retira muy preocupado al descanso.
ดูกันต่อยังไงยังไงช้าช้าโอ้โหช้าแล้วไป
Pierden por 3-1.
แล้วครับเอ
Si se habían ido durante el descanso, acomódense.
โต้ลูกนี้แล้ว ใส่ นิ่มนิ่ม โอ้โห หายเลยลูกนี้ส้มหล่นนะทุกคนนะเขาปล่อยจอยแล้ว
¡Gol! Otro más, Iván, impresionante.
เลยหรือเปล่าวะทุกคน
Ahí está el héroe de la jornada completando el hat-trick.
เมื่อกี้ นะ รู้สึกว่าเขาไม่ส่งบอลด้วยหรือว่าเขาค้างวะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะเขาก็รู้สึกว่าเขาเล่นปกติอยู่นะ
Incansable, insaciable, extraordinario. Una demostración de habilidad, de destreza y de precisión.
มายังไงเข้ากลางมายังดักได้อยู่เวลา
¡Impresionante! Se metió dentro del área con una gran corrida
เบิ้ล เร็ว ติดเจอ ราร์ดอีกแล้วทุกคน
y después fue puro olfato de gol.
เจอราร์ดเขาเอาไป เล่นตัวต่ำหรือเปล่าทุกคนยิงมาก็ยังติดอยู่
Gran jugada y mejor definición. Una actuación extraordinaria.
ยังไงเจอราร์ด เราเบิ้ลมาแล้วเบิ้ลอีกหนึ่งทีแล้ว
Tercer gol en su cuenta personal.
แท
No les quepa la menor duda, es la figura del partido.
ง ไม่วิ่งรอว่ะ
Pura eficacia frente al arco rival.
ครั้งนี้ว่ะ ทุกคน ยังไม่ได้จังหวะอยู่นะมา
Hay 3 goles de diferencia por el momento.
ลูเนล เมสซี่เบิ้ลเข้ามายังติด เนต้าไหลมาที่เจอราร์ดเบิ้ลหนึ่งทีแล้วสองแล้วสาม
Gerard. Dejaron en claro sus intenciones con este gol desde el arranque.
แล้ว แล้วสี่
Vamos a ver cómo responde ahora el equipo rival.
เกือบหลุดว่ะ ทุกคน เกือบได้ว่ะลูกนี้นะถ้าได้ จังหวะสุดท้ายเมื่อกี้นี่หลุดแน่นอน
Ah, cómo se salvaron esta, ¿eh? No se puede creer.
เลยนะทุกคนแต่ก็ ไม่เป็นไรจังหวะนี้ยังดักได้อยู่
Fue crucial la intervención de este jugador.
โอ้โหเบิ้ลเข้ามา กลางเกือบไปแล้วทุก
Llegó a cubrir
คน
con lo último.
ติดโดนเลยไหมลูกนี้โดนเลยไหมเมสซี่
Messi.
ยังดักได้เบิ้ลออกมาโอ้โหส่งติดเขาไป
Messi.
แล้วว่ะทุกคน
Tienen todas las intenciones de bajarle el martillo al partido.
ใจร้อนไปหรือเปล่าทีมเรา
Messi, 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 Messi.
ยิง ลูกนี้ เกือบไปแล้วนะเล่นเกินไปหน่อยก็เกือบโดนเหมือนกันว่ะทุกคน แต่ก็สกอร์เราก็ยังห่างอยู่นะเราไม่ต้องกลัวอะไร มากมายนะทุกคนมา
Juega el balón hacia atrás y vuelven a empezar.
เบิ้ลมาที่เจอลาน
Atención que se le pegó.
อย่างได้ลูกเตะมุมอีกหนึ่งครั้งนะทุกคนนะตอนนี้เขาพับสนามบุกเราเหมือนกันว่ะทุกคน ก็เราก็มีสกอร์รองท้องไว้แล้วนะดูว่าเกมรับของเรามันจะดีหรือเปล่านะทุกคนดู
Allí se van preparando para su segundo córner.
พร้อมๆกันนะ มาดูกัน
El equipo rival ha tenido uno.
ต่อเปิดมาก็โขกไว้ไม่ได้ โขกเลยว่ะทุกคน
Uy, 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 quedaron mal parados.
ยังไงเคลียร์เร็วแล้ว
Atención.
เบิ้ลหนึ่งทีแล้วหล่อชิปลูกนี้หลุดไหม
Ahora todos a correr para atrás. Pase largo al hueco.
ไม่หลุดว่ะทุกคนแต่ยังได้อยู่ จังหวะนี้หลุดแล้ว
Intenta un pase al vacío.
ไม่ล้ำ
Está habilitado, puede ser el gol.
ด้วยว่ะทุกคน ดูลูก
Quedó mano a mano, puede estar el gol.
นี้โอ้โห
Lo tenía, estaba frente al arco.
ออกเฉยเลยว่ะทุกคนโอ้โหลิงไปที่เสาสองนะเมื่อ
Excelente maniobra de contraataque. Este equipo maneja muy bien ese recurso y eso lo vuelve peligrosísimo.
กี้นะนึกว่าจะ หายแล้ว อุตส่าห์แบบกดแรงๆนะทุกคนนะไม่เข้าอยู่ดีว่ะโอ้โห ทำเล่นไปได้นะทุกคนมาโขกมา เบิร์นเข้ามาที่เมสซี่หลอกหนึ่งทีแล้วก็ชากเบิร์นแล้วหนึ่ง
Messi.
นิดเดียวว่ะทุกคนแต่ก็ยังดักได้อยู่เป็นตาเราพับสนามบุกคืนบ้างแล้ว
Messi.
ชิปมาเอ็มบัปเป้โอ้โหไม่ถึงว่ะทุกคน
A ver quién va.
น่าจะเอาเมสซี่เลี้ยงไปยิงนะเมื่อกี้นะแต่ก็ไม่ เป็นไร
Bernardo Silva.
มาจังหวะนี้เมสซี่แทงมายังไงโอ้โหไปแล้วโดนโอ้โหดักไม่โดนด้วยจังหวะนี้
Vio el desmarque, atención. Avanza muy decidido. La juega profunda.
ยังมาทันว่ะทุกคนโอ้โหส่งไม่ดีว่ะเข้ากลางมายังเคลียร์ไว้ได้อยู่
Gerard.
เจอราร์ดเบิ้ลเร็ว แล้ววันทูแล้ว
El que recibe es Mbappé.
แทงเลยครับโอ้โหนี่เลยทุกคน
La filtra la carrera. Recibe en
ที่แผนที่ผม
solo.
ว่านะมัน double touch แล้วยิงนิ่มนิ่มโอ้โห
Puede enfrentar al arquero. Aprovecha la posibilidad.
นี่เลยทุกคน
Golazo, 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 golazo.
การ รับแล้วโต้กลับนะถือว่าโหดมากๆนะสำหรับแผนนี้นะทุกคนนะนี่แหละทีเด็ดของแผนนี้ก็อยู่ที่ตรงนี้นะทุกคนนะ
¡Gol! ¡Viva el fútbol!
ให้เรารับดีๆแล้วหลังจากนั้นให้เรา สวนกลับทันทีนะ
Señor juez,
ทุกคน
sí, sí, a usted le hablo.
จะเป็นเรื่องที่ดี มากๆนะสำหรับแผนนี้นะมา
Árbitro, termina el partido. Tremendo baile.
ดูกันต่อโอ้โหดักได้แล้วแล้วแทงตัด
Gambeta y definición.
เลยโอ้โหดูสิทุกคน
Un gol magnífico para sacarse el sombrero.
ดูสิทุก คนวิ่งทันไหมแล้วซัดหลอดม่วงๆโอ้โห หายเลยครับลูกนี้นะโอ้โห6 ประตูต่อ 1 แล้วนะทุกคนโอ้โหครึ่งโหลแล้วนะมาแต่เขาก็ยังไม่ยอมนะทุกคนนะลองแทงอีกหนึ่งครั้งไม่ถึง ยังไงเปิดมาโอ้โหเจอราร์ดเกือบดักได้ว่ะ ดูโอ้โหไม่ฟาวด้วยโอ้โหหลุดเลยเมสซี่นิ่มๆโอ้โห โดนเหมือนกันว่ะทุกคนนะแลกกันโคตรมันว่ะเกมนี้นะโอ้โหตอนนี้ก็2 ประตูต่อ 6ไปแล้วนะทุกคนนะแต่ก็มันก็จะหมดเวลาแล้วนะก็น่าจะแบบ โอ้โหถ้าตีเสมอผมได้นี่ก็ถือว่าสุดเลยนะแบบทด 5 นาทียิงผมเป็น 6-6 นี่โอ้โห ยอมเลยนะแบบนั้นนะมาหลอกได้ก็ไหลเข้ามา ไม่ผ่านว่ะทุกคนแต่ก็ยังดักได้อยู่แล้วแทงโอ้โหหมดเวลาก่อนว่ะทุกคนก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะสำหรับแผนนี้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ